สวัสดีค่ะ มื้อนี้กะตัดใยเห็ดฟางได้3วันเนาะค่ะ ได้3วันแล้ว เดี๋ยวจะพามาเบิ่งค่ะว่าใยของเฮาเป็นแบบใด ให้มองขึ้นไปข้างบนก่อน จะเห็นแสงสีฟ้านะคะ จะมีแสงในโรงเรือนเห็ดฟางจะมีแสงเยอะ เนื่องจากหนูเอาสแลนดำออกค่ะ เพราะว่ามันจะเข้าฤดูหนาวเนาะค่ะ เพราะว่าโรงเรือนเห็ดฟางเฮานี่สิอยู่ใต้ต้นไม้นะคะ อยู่ในสวนยางพาราค่ะ หน้าโรงเรือนเห็ดฟางหนูก็จะเปิดไว้แบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ เปิดไว้ตลอดทั้งวัน เพราะว่าระบายความร้อนเนาะค่ะ เพราะว่าหนูไม่ได้ใช้สแลนเนาะในการคลุมผ้า มาเบิ่งเห็ดกันค่ะ ใยก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือตัดแล้วเด้อจ้ะ บ่เป็นหยังค่ะ แต่ละฤดูกาลนี่ใยของเห็ดนี่สิบ่คือกัน บางคนจะบอกว่าใยฟูเนาะค่ะ ใยขึ้นแบบนี้ เฮากะรดน้ำเนาะค่ะ เวลาเฮาตัดใยเสร็จแล้วค่ะ อันนี้นี่ก็คือใยมันจะจับกันเป็นก้อนเหมือนใยน้ำนมเนาะค่ะ มันจะจับกันเป็นจุ่มเป็นจุ่มค่ะ เพื่อที่จะเกิดเม็ดนะคะของเห็ด ถ้าดูดีๆ ก็จะเห็นเม็ดเห็ดเล็กๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูตรงนี้นะคะ ก็จะเห็นเม็ดของเห็ดฟางกำลังขึ้นเด้ค่ะ มาค่ะ เห็นบ่คะ เนี่ยกำลังจะจับเม็ด อันนี้คือเพิ่งตัดใยได้3วันนะคะ คันใยฟูสิบ่เป็นลักษณะนี้เด้อจ้ะ อันนี้คือใยเขาจะเกาะเป็นใยน้ำนม เกาะเกาะกันเป็นจุ่มค่ะ เขาสิขยับขยับเข้ามาหากันเฮ็ดเป็นจุ่มๆนะคะ ก็คือเขาพร้อมที่จะเกิดดอกนะคะ อันนี้คือโรงเรือนแรก 8 ถาดค่ะ หนึ่งโรงเรือนมีสองแถว แถวละสี่ชั้นเนาะค่ะ ก็จะเป็น 8 ถาดในการเฮ็ดเห็ดฟางค่ะ เวลาหนูขึ้นเห็ดเนาะ หนูก็จะขึ้นเทื่อละสองโรงเรือน เทื่อละ 8 ตันค่ะ โรงเรือนละ 4 ตันเนาะ โรงเรือนละ 4 ตัน ผลผลิตก็จะได้ประมาณ 500 ถึง 600 กิโลต่อรอบเนาะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ หนูเป็นแม่ค้าเอง สอนเอง รับซื้อเองค่ะ นอกจากหนูจะรับซื้อเองแล้ว หนูก็ยังปลูกเอง ปลูกเองด้วยนะคะ ก็ให้คนเข้ามาชมค่ะ คนที่สนใจจะให้เข้ามาชมค่ะ จะให้ความรู้ฟรีนะคะ หนูก็รับสมาชิกไม่อั้น ผลผลิตหนูก็รับซื้อคืนไม่อั้นเหมือนกัน อันนี้คือใยที่จะเกาะกันเป็นใยน้ำนมค่ะ เกาะกันเป็นน้ำนมแล้วก็จับกันเป็นเม็ดนะคะ จะเริ่มเกิดเม็ดแล้วค่ะ เพราะว่าหนูไม่มีสแลน ข้างนอกหนูไม่มีสแลนค่ะ หนูเอาออก เพราะว่าเห็ดฟางหน้าหนาว หนูต้องการแสงในการผลิตเห็ดเนาะค่ะ ให้เห็ดเกิดดอก ถ้ามีสแลนมันก็จะเย็นมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเราต้องการแสงให้เข้าโรงเรือนมากที่สุดเนาะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ ย่างรอบๆเนาะค่ะ โรงเรือนที่สอง เดี๋ยวพาไปเบิ่งโรงเรือนที่สองกันค่ะ หน้าโรงเรือนเห็ดฟางหนูก็จะเปิดไว้แบบนี้ตลอดทั้งวันค่ะ ยามมื้อแลงคันเย็นก็จะปิดไว้ให้มิดชิดด้านข้างด้วย อันนี้คือโรงเรือนที่สอง เข้ามาดูกันค่ะ ก็จะเป็นลักษณะเดียวกันค่ะ แบบนี้เลย เป็นใยแบบนี้เลย พร้อมที่จะเกิดเม็ดนะคะ จ้า พ้อกัน EP หน้าค่ะ มื้อนี้กะสวัสดีค่ะ